ที่ประเทศลาวนี้นะคะยังเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ยังเป็นประเทศที่เลื่อมใสและศรัทธาทางพระพุทธศาสนาอย่างเข้มงวดเลยนะคะ ที่นี่นะคะเป็นที่ที่มีความระหว่างไทยกับลาวผสมผสานกันนะคะ นั่นก็คือหอพระแก้วนั่นเองนะคะ เขาบอกว่ารถไฟจีนเนี่ยมาทำรางให้นะคะที่ประเทศลาวนะคะ ก็สามารถวิ่งตรงจาก vientiane ไปที่วังเวียงได้นะคะ ส่วนอาดี้เนี่ยเขาตื่นเต้นมาก สวัสดีค่ะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ประเทศ Laos นะคะอดีค่ะ This is your first time in Laos?
No, it's like third time.
Third time already.
Yes.
Wow. Even I'm Laos neighbor, but I never came here before. This is my first time. So excited to be here ค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> Laos นะคะสำหรับอาดี้เนี่ยมาเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ แต่สำหรับแนวนะคะ เพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มาถึงที่นี่เนี่ยเราจะไม่มาเที่ยวที่นี่ไม่ได้เลยนะคะ เพราะพี่ไกด์เนี่ยบอกเราว่าที่นี่นะคะเป็นที่ที่มีความระหว่างไทยกับลาวผสมผสานกันนะคะ นั่นก็คือหอพระแก้วนั่นเองนะคะ พระแก้วมรกตองค์จริงเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้วนะคะ ที่กรุงเทพของเรานะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนลาวเขาก็บอกว่าพระแก้วเนี่ยเป็นของคนลาวนะคะ จริงๆแล้วตามประวัติที่แมวอ่านมานะ ก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ ก็เป็นของคนลาวนะคะ แล้วก็ไทยเราเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะก็อาจจะมีการแบ่งแยกดินแดนกันมีการทำสงครามใด ๆนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าไงเดียก็เป็นแบบเหมือนบ้านพี่เมืองน้องเนาะเพราะว่าไทยก็ข้ามมาทางนี้ลาวก็ข้ามไปทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยท้ายที่สุดแล้วนะคะ พระแก้วเนี่ยก็มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะคะ แต่ที่นี่เนี่ยก็มีองค์จำลองอยู่นะคะ เดี๋ยวแมวจะขึ้นไปดูนะคะ ว่าองค์จำลองเนี่ยหน้าตาเหมือนพระแก้วมรกตบ้านเราหรือเปล่านะคะอดีคะ And this place is your first time?
Yes.
I think you already came here, right?
No, I think this time
This temple, no?
No.
So this temple is our first time.
ใช่ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันข้างในนะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ หอพระแก้วค่ะ เนื่องจากว่าแมวนะคะ นางก็ไม่เข้าใจว่าแมวเนี่ยคือชาวเขาเผ่าหนึ่งนะคะ นางก็จะเข้าใจว่าแมวเนี่ยคือแมวนะคะ เนาะฝรั่งก็จะแบบว่า ผันไม่เป็นอ่ะเนาะแมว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 อะไรอย่างเงี้ยเนาะแมวนอนไหมคะ สรุปนะคะ แมวก็คือแมวนะคะ น้องแมว นอน <laughs> They don't care about you, my dear. They don't care about you. Oh. โอเคนะคะ น้องแมวค่ะ อุ้ย อุ้ย Let's go ค่ะ
ใช่ครับ Wait, my mail.
Where is your mail?
My mail is here. Here.
<laughs> Your mail is here. องค์จำลองที่นี่นะคะ องค์ใหญ่กว่าที่เมืองไทยเยอะเลยนะคะ แต่เนื่องจากว่าภายในเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เราบันทึกภาพหรือว่าวิดีโอได้นะคะแมวกาดีก็เลยไม่ได้เอาภาพมาฝากทุกๆคนนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ รูปร่างหน้าตาของพระแก้วเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยคือจะเป็นองค์ที่ใหญ่กว่า แล้วก็ไม่ได้เป็นสีมรกตไม่ได้เป็นสี emerald นะคะ จะเป็นเหมือนกับเป็นปูนปั้นนะคะ แต่รูปร่างลักษณะแล้วก็ action นะคะท่าทางเนี่ยเหมือนพระแก้วของเราเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยไปวัดพระแก้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะไปเที่ยวกันได้ ส่วนใครที่มา Laos นะคะ ก็ที่นี่เลยค่ะ หอพระแก้วนะคะ สามารถแวะเวียนกันมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของทั้งไทยและทั้ง Laos ได้เลยค่ะ สาธุไหมคะ สาธุ สวยไหม
ใช่ครับ
So good weather here.
Yes.
อากาศดีมาก
Not too warm.
Not too warm, not too cold. Perfect.
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะอาดี้กับแมวนะคะ เราก็ไปที่วัดศรีเมืองนะคะ แล้วก็วัดศรีสะเกษนะคะ ที่ประเทศ Laos นี้นะคะยังเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ยังเป็นประเทศที่เลื่อมใสและศรัทธาทางพระพุทธศาสนาอย่างเข้มงวดเลยนะคะ ที่เมืองไทยเราก็เหมือนกันนะแมวถึงบอกตลอดเลยว่าไทยกับ Laos เนี่ยใช่อื่นไกลนะคะ เราคือพี่น้องกันนะคะ คือคล้ายกันมากนะคะอาดี้บอกว่าประเทศ Laos เนี่ยเมือง vientiane เนี่ยดูไปดูมาแล้วคล้ายๆ จังหวัดเชียงใหม่นะคะใน Old Town, right, Adi? You just said Vientiane is similar with Chiang Mai in Old Town area.
ใช่ครับ
Right?
ใช่ครับ
So I think like 30 years ago, 40 years ago, in Vientiane City is exactly Chiang Mai was.
ใช่ครับ
แล้วก็ทุกคนน่ะก็นุ่งผ้าซิ่นนะ อันนี้สิ่งที่แมวชอบมากเลยนะคะ ทุกคนคือนุ่งผ้าซิ่น แล้วก็ทุกคนก็คือแบบว่ายังแต่งชุดพื้นเมืองอยู่นะคะ ไปวงไปวัดอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ยังมีธูปเทียนมีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นได้แล้วเรามีความรู้สึกว่าเออแบบน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบตอนนี้คนไทยเรานะคะ ก็หันมานุ่งผ้าถุงนะคะ หันมานุ่งผ้าซิ่น แล้วก็เข้าวัดเข้าวาเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ที่นี่เนี่ยมันจะบอกว่าไงดีเหมือนแบบเป็น general เลยอะคือเด็กๆนะคะผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ใครหลาย ๆ คนนะคะที่ไปวัดนะคะของเราอาจจะเป็นแบบคนแก่เนาะคนแบบสูงอายุนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กเล็ก ๆ นะคะเขาก็นุ่งผ้าถุงแบบผ้าซิ่นลาวอะไรอย่างเงี้ยสวยงามมากเลยนะคะเนี่ยคือสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็วัดเนี่ยจะติดติดติดกันอยู่ในเมือง vientiane เลยนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับเชียงใหม่จริงๆนั่นแหละค่ะทุกแยกมีวัดตลอดเวลาเลยนะคะทั้งวัดเก่าวัดใหม่นะคะ แล้วก็ทุกๆวัดเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์นะคะเป็นของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอ้โหพี่ไกด์เรานี่ก็คือสามารถช่วยเราทำการบ้านได้เป็นอย่างดีเลยทั้งๆที่แมวเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทำการบ้านมาสักเท่าไหร่นะคะอ่ะข้างหลังนี้นะคะก็เป็นอุโบสถนะคะอีกที่หนึ่งนะคะของวัดหลวงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงนะคะ วัดหลวงก็คือวัดที่ใหญ่ที่สุดของเมือง vientiane นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ คิดว่าวัดนี้เนี่ยถ่ายรูปข้างในได้แน่นอน จริงๆแล้วนะคะจะบอกว่าทริปลาวเนี่ยเป็นทริปที่เราเนี่ยตั้งใจจะมานะคะ เราอยากจะมาเลยนะคะ เพราะว่าแมวกับอาดี้เนี่ย plan กันตั้งแต่อยู่สวิสแล้วนะคะว่าเราเนี่ยจะเดินทางมากรุงเทพนะคะ แมวเนี่ยจะอยู่ทำธุระพาเพื่อนเที่ยวนะคะ 4-5 วัน แล้วก็ซื้อของช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอเพื่อนที่กรุงเทพเนี่ยอีกประมาณ 3-4 วันนะคะ ก็อาทิตย์หนึ่งนะคะแมวก็จะบินไปที่เชียงใหม่อาดี้เนี่ยก็จะบินไปที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะอยู่เชียงใหม่อีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะบินมาที่อุบลราชธานีอ๋ออุบลราชธานีอ๋อ We fly from เชียงใหม่ to where?
อุดรธานี
อุดรธานี เออใช่ค่ะ
อือฮึ
ขอโทษชาวอุดรด้วยนะคะ บินตรงนะคะจากเชียงใหม่เนี่ยมาที่อุดรธานีนะคะ แล้วก็เราก็จะนั่งรถมาจากอุดรธานีมาที่หนองคายนะคะ พักที่หนองคายนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยก็มีแบบเพื่อนสาวคนหนึ่งนะคะ เป็นเพื่อนใหม่นะคะ น่ารักมากนะคะ ก็ติดตามช่อง YouTube ของแมวด้วยนะคะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะที่มารับมาส่งเรานะคะ แล้วก็พักอยู่ที่หนองคายนะคะ แล้วเราก็ข้ามมาเที่ยวลาวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแผนเราคือเราจะไปวังเวียง right?
ใช่ครับ
Overall plans was หนองคาย วังเวียง and then come back here to Vientiane and then go back to Nong Khai, but
ใช่ครับ
unfortunately
We start too late.
<laughs> ใช่ค่ะแมวกับบัดดี้นะคะเดินทางเหนื่อยมากนะคะ เราสองคนก็เลยแบบนอนตื่นสายไปนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราออกโรงแรมสัก6 โมงอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะโอเคนะคะ แต่เนื่องจากว่าเราทั้งสองคนเนี่ยคือออกกัน What time we woke up today? 7:30.
Yes.
Yes, and then we relaxing, we have a breakfast.
Yeah.
I still cutting my video clip for YouTube channel, talk with my mom.
Yes.
You also call your family quick in Switzerland, right?
Yes. Yeah.
That's why we left almost 9,
ใช่ครับ
8:30, something like that.
อือฮึใช่ครับ
เราก็เลยไม่ทันรถไฟนะคะ ก็คือตกรถไฟนะคะ จริงๆเราจะมานั่งรถไฟจีนนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ารถไฟจีนเนี่ยมาทำรางให้นะคะที่ประเทศลาวนะคะ ก็สามารถวิ่งตรงจากเวียงจันทน์ไปที่วังเวียงได้นะคะ ส่วนอาดี้เนี่ยเขาตื่นเต้นมาก เพราะเขาเคยมาแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็นยังทิศทางเก่าอยู่นะคะเขายังไม่เคยใช้รถไฟนะคะ Right? You came here 8-9 years ago, you said.
Yes.
How about the ways from Vientiane to Wang Vieng? Can you explain to everybody?
It's like 4 hours, zigzag, zigzag, very bad road.
4 hours zigzag zigzag.
Getting sick นิดหน่อย
But now they have a highway,
Yes, Chinese built a highway and a roadway.
right? So for how long the highway from Wang Vieng to no, from Vientiane to Wang Vieng?
It's like
Is about 1.5 hour.
1.5, 2 hours.
You see, it's halfway.
It's half the time now.
Yes.
Yes, I'm more direct to the
So nice, and also with the train, right? Chinese made again.
Yeah, also train is also fast.
Train is about 1 hour.
One hour a little bit more. Yeah.
That's it, our highlight in the trip, because we really would like to take the train. We would like to try also the Chinese trains, how it's different with European train, but
Yes. Finally, change plan.
<laughs> because we wake up late, no, not that late, but we are relaxing.
Yes. We should take the train when we wake up.
But anyway, we have a great time
Yes,
in Laos นะ
yeah, explore here now.
คะ Explore Vientiane. Actually, this is my first time, so that's why I'm so happy to explore here. We went to many places. We went to four, five temples.
Mm-hmm.
Also, we went to Patuxai Monument, right?
Mm-hmm.
Patuxai Lao นะคะ แล้วก็ we went to also local market. We also eat food, eat a local food.
Mm-hmm.
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะคะ
Mm-hmm.
เพราะว่าตอนที่เดินไปในตลาดสดอะเอากระเป๋าไว้บนรถ เอากระเป๋าไว้บนรถตู้นะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอาหารมาด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คืออยากจะถ่ายรูปอาหารด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาหารไทยอาหารลาวเราคล้ายๆกันนะคะ ก็แกงหน่อไม้ข้าวเหนียว ส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ส้มตำเวียงจันทน์ก็อร่อยนะคะ แต่จะออกหวานไปนิดนึงแมวไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นร้านที่แมวไปทานร้านที่แบบพี่ local guide เขาพาไปกินมันอาจจะแบบหวานนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่หวานนะคะ แต่แมวก็สั่งไปแล้วนะว่าเอาเผ็ดๆนะคะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เผ็ดนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็กินเป็นแบบว่าคล้ายๆกับผัดไทยนะคะ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็แบบแมวไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครเคยกินนะคะ ก็บอกชื่อหน่อยนะคะ เป็นแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอาใส่เหมือนซีอิ๊วดำอะค่ะ แล้วก็เอาไปผัดๆนะคะเอาไปหรือว่าเอาไปยำๆอะไรสักอย่างเนี่ยอันนั้นก็อร่อยมากนะคะ แล้วก็บะหมี่เหลืองของลาวเนี่ยก็จะแตกต่างกับบะหมี่เหลืองของไทยด้วยนะคะ ก็จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็บอกว่าอร่อยทั้งคู่นะคะ ที่นี่จะเส้นใหญ่กว่านะคะ ส่วนอะไรอีกอะอ๋อแหนมคลุก right?
Mm-hmm.
My rice salad, you also try with me the Lao foods that's also you can eat because
Yeah. Yeah.
they separate between chili and salad,
Yeah.
right? So they do salad without chili. That's why
Exactly.
Adi can try as well. And you like it?
Was not so bad, but not my taste.
Yeah, not so bad, but not your taste. What is your taste?
The noodle soup.
Noodle soup, right? โอ้โห คนนี้นะ คะ เขาเป็นแฟนของnoodle
I love it.
soup นะคะ We should say แซ่บไหมแซ่บมาก
Sep. Yeah.
Yeah, maybe แซ่บมาก Next time I think we should have our follower from Laos to be our guide
<laughs> Yes.
นะคะ If you guys watching us from Laos, so next time we already promised that we will come back to Laos again.
ใช่ครับ
So if you are watching us, just write to us and then maybe you can become our Guide, local guide for us นะคะแมวกับบี้เนี่ยมาอีกแน่นอนนะคะ เพราะว่าวังเวียงก็ต้องไปแก้มือนะคะ แล้วก็จะต้องไปที่หลวงพระบางด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแมวเนี่ยก็อยากจะไปเที่ยวที่หลวงพระบางด้วยนะคะ แล้วก็เช็ค flight แล้วนะคะว่ามันมี flight จากเชียงใหม่บินตรงไปหลวงพระบางด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้บอกว่า the most exciting one trip is a river trip, right, from Chiang Rai with the Gok River to หลวงพระบาง
ใช่ครับ
right?
So I read about this and also hear from some people doing that.
That's one. Wow, and what they said?
Must be amazing, they say.
Amazing, great.
Yes.
So
So
Laos next time it should be like full options. We will traveling all the Laos, not just only Vientiane, not just only the capital city.
yeah, yeah. We need like one week then.
ใช่ We need like a weekend ค่ะ
<laughs> Yeah.
ข้างหลังของเรานะคะก็คือวัดหลวงนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ สวยงามมากเลย อย่างที่แมวบอกไปเลยนะคะว่าทริปนี้เนี่ยเราพลุงพุงพังเราทำกันแบบเละเทะไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นลาวเนี่ยจะต้องมีทริปแก้ตัวแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนกด subscribe กดไลค์กดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอาดี้
ใช่ครับ
เราต้องลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Have a wonderful day.
ใช่ครับ บ๊ายบาย
Bye.